สวัสดีจ้า มาดูหลาน ใส่นอน้องพุ่มอยู่ห้องใดเนาะ ไอ้เที่ยวอ้ายเด้ อ้ายเด้ บอกเลิกสิได้เลิกจักโมง คันคันเลิกเร็วเขาบะไปบ้านในเด้อ คันเลิกเร็วนะความหมายคันเลิกเร็วไปบ้านใน บอกอ้ายนำ คือว่าไอ้พุ่มไอ้พุ่มอยู่ห้องเทิงคุณบ่ พุ่มคันเลิกเร็วไปบ้านในเด้อลูก คันเลิกเร็วไปบ้านใน ไปบ้านในคันเลิกเร็ว เออ เอาโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือหน่อย ไปเล่นอยู่บ้านในนั่นล่ะ เออไปอยู่บ้านในคันเลิกเร็วกับไปบ้านในคันเลิกซ่าก็ต้องค่อยไปพุ่นคันสามสี่โมง แล้วกันกับคันเลิกสามโมงสี่โมงก็ไปบ้านพุ่นก่อนก็ได้คันเลิกสามโมงเด้คันสี่โมงค่อยไปพุ่นเออ เดี๋ยวเดี๋ยวป้ามาหับคันคันนั่นคันบ่ได้หับก็ไปน้ำอายเด้อ ครับผม โรงเรียนบ้านแบงนะคะนี่คือเป็นโรงเรียนที่จีอยู่ สมัยเป็นเด็กน้อยจ้ะ โรงเรียนบ้านแบง บรรยากาศนี่อาคารที่จีอยู่ นี่คืออาคารมหนึ่งมสองมสามเนาะจ้ะเนาะ โรงเรียนบ้านแบง อันนั้นก็เป็นสนามกีฬา นี่ก็เป็นโรงเรียนอาคารที่จีอยู่ อันนี้ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ ยังก็จ้าสวัสดีค่ะมาบอกน้องพุ่มน้องทิวคันเลิกเร็วก็ให้เขาไปบ้านในจ้า ก็เลยมาบอกไว้ซื่อๆจ้า นี่จ้าบรรยากาศ โรงเรียนบ้านแบง นี่ก็จะเป็น บริเวณบ้านพักคู่จ้าอันนี้ขึ้นไม่ได้บ้านเลยตะกี้เป็นม่านเป็นเป็นบ้านไม้เนาะจ้าเนาะ ก็สิบ่มีสองชั้นจังสี่มันก็สิเป็นชั้นเดียวนี่อันนี้เป็นเป็นเฮียนเก่าได้นี่เฮียนตั้งแต่สมัย อยู่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นบ่ได้ม้างออกแค่ โมเวทใหม่เนาะจ้าเนาะเฮ็ดให้มันดีกว่าเก่าแต่ว่าทรงทรงเก่าจ้ะ อันนี้ห้องอนุบาล ศูนย์บ่แม่นศูนย์เด็กเล็กอนุบาลหนึ่งสองสามบ่นี่ อนุบาลหนึ่งสองสาม อันนี้ก็บ้านพักครู อันนี้ก็บ้านพักครูสมัยตั้งแต่แม่อยู่ยังคือเก่าอยู่ แต่ว่าโมไอ้อิหยังก็โมเวทใหม่เป็นบ่อันนี้ก็เออ renovate ใหม่ อันนี้ก็ห้องน้ำ อันนี้ก็เป็น อาคารเก่าสมัย
ห้องอาหาร
จีเออ เป็นไอ้คานอันนั้นเด้นี่ เขาเอิ้นว่าศูนย์อีหยังบุอันนี้
ห้องอาหาร
ตะกี้บ่แม่นโรงอาหาร ตะกี้มันสิเป็นจั่งซี้เลย เขาเอิ้นอีหยังก่อนล่ะ ลืมแล้ว นี่จ้ะ บรรยากาศ
อืม คิวอยู่ไสบ่คิว
พูนบักทิวก็อยู่ ตึกเดียวกัน
มันแหนหัวออกมาบ่นี่
แต่ว่ามันตะวันอยู่คนละชั้น อยู่คนละห้อง นี่กับปหนึ่งปสองซุ่มนี่ อ๊บปสามบ่สั้นปสาม เออซุ่มนี่ก็สั้นปสาม นี่จ้า โรงเรียนบ้านแบง